เอากระดาษมาซับน้ำนะ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็น ไม่งั้นแม่งกระเด็น มาซับน้ำนะคะ ไม่งั้นน้ำมันมันจะกระเด็นใส่ทุกครั้งเลยค่ะ มาซับน้ำนะคะ ไม่งั้นน้ำมันมันจะกระเด็นใส่ทุกครั้งเลยค่ะ ทอดกระเด็นแล้วก็ได้น้อยลงนะ ปกติทอดก่อนหน้านั้นกระเด็นตูมตามเลย เพราะไม่ได้ซับน้ำมัน ไม่ได้ซับน้ำ ให้สะอาดนะ เพราะนี่ก็แช่น้ำเกลือแล้วก็ไปล้างมาแล้ว เพื่อว่าจะลงไปทอดนะ บางทีมันก็กระเด็นกระจายเลย ต้องรดน้ำนิดหนึ่ง นี่กระดาษซับน้ำนะคะ เฉพาะซับน้ำเลย ไม่ใช่กระดาษทั่วไป น้ำมัน แกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ด 1 ช้อนชานะคะ ตายเพื่อความหอมนะ ทอดกรอบ เดี๋ยวน้ำมันก็จะซึมเข้าปลาดุกนะ ที่เราไปทอดมานะ สัก 2 ช้อนชานะ ก็ใบมะกรูดนะคะ เวลามันผัดปลาดุกมันก็เอาซับน้ำเข้าไป ซึมเข้าไปด้วย ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ดาวกรอบๆ มา แล้วก็ใส่แบบนั้นเลยนะคะ แล้วแต่คนจะชอบนะคะ